ฮัลโหลครับอ่าก็คราวนี้เราจะมา โปรเจกไทล์แบบครึ่งรูปกันบ้างแล้วนะครับ โปรเจกไทล์แบบครึ่งรูปทวนอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไง อ่ะถ้าอันเนี้ยครูวาดโปรเจกไทล์แบบเต็มรูปก่อนอ่ะวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร็วต้นอยู่ อ่ะเคลื่อนที่ไปก็ต้องตกลงมาที่ตำแหน่งตรงนี้ใช่ป่ะ อันนี้คือแบบเต็มรูปนะ ถ้าเกิดครึ่งรูปก็คือเขาจะผ่าครึ่งตรงนี้เขาจะสนใจแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เขาจะแบ่งครึ่งที่ตรงกึ่งกลางนี้พอดีอ่ะก็จะสนใจไม่ฝั่งซ้าย ก็ฝั่งขวา โอเคปะและได้โจทย์นะว่าเขาจะสนใจฝั่งไหนเนาะ โอเคไหมไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวา ซึ่งตรงเนี้ยจุดที่แบ่งครึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดสูงสุด นี่นะ จุดสูงสุด โอเคไหมครับอ่ะ จุดสูงสุดเนาะอ่าแล้วยังไงต่อล่ะ เราก็จะต้องมี keyword ในการทำโจทย์เรื่อง projectile ครึ่งรูป อ่ะเราก็ต้องไปรู้ keyword ของเรื่องนี้กัน keyword ของ projectile ครึ่งรูปเนี่ยมันมีอยู่ว่าที่จุดสูงสุดนะเราต้องรู้ keyword เราถึงจะจำทำโจทย์ได้เนาะ ที่จุดสูงสุดตรงนี้เราพบว่าความเร็วในแนวแกน y เนี่ย เป็นศูนย์ไม่มีความเร็วในแนวแกน y มีแต่นี่ความเร็วในแนวแกน x vx นะ มีแต่ ความเร็วในแนวแกน x vx ซึ่ง vx เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ ux ใช่ไหมเพราะความเร็วในแนวแกน x เนี่ยคงที่ ให้เกิดจากรูป อ่ะ ux ก็หาได้จาก ux คือ u cos เซตาดังนี้ ดังนั้น vx เท่ากับ ux ก็มีค่าเท่ากับ u cos เซตา เช่นเดียวกัน อ่ะ เราก็จะเขียนตรงนี้ มีแต่ vx เท่ากับ ux แค่นั้นเอง เพราะความเร็วในแนวแกน x คงที่ ถูกไหมครับ อ่ะ แต่ความเร็วในแนวแกน y เนี่ยเป็นศูนย์ อันนี้เน้นย้ำนะครับที่จุดสูงสุด โอเคปะ ก็มาดูตัวอย่างในข้อที่หนึ่งกัน เขาบอกว่ายิงก้อนหินจากพื้นดินด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที นี่เป็นพื้นดินของครู นี่เป็นก้อนหินยิงขึ้นไปจากพื้นดิน โดยความเร็ว u เนี่ย ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ในแนวเอียงเนี่ยทำมุม หกสิบ กับพื้นดิน มุมนี้เป็นมุม หกสิบ ทำกับพื้นดิน จะขึ้นไปได้จุดสูงสุดเนี่ยกี่เมตรนะ สมมติให้ก้อนเนี่ยมันเคลื่อนที่มาอย่างจุดนี้ และจุดเนี้ยเป็นจุดสูงสุด จุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ละ อ่ะ จุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ละ มันสูงสุดที่จุดตรงนี้ อ่ะ เขาถามหาระยะตรงนี้ ขึ้นไปได้สูงคือระยะตรงนี้ ใช่ป่ะ sy เท่ากับเท่าไหร่ ความสูงในแนวแกน y ตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ และถามว่าสูงสุดเนี่ยก้อนหินมีอัตราเร็วเท่าไหร่ด้วย อ่ะ ที่จุดสูงสุดเนี่ย นอกจากถามหา sy แล้ว sy แล้วยังถามหา v อีกว่า v เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ถ้าถามหา v ยังไงนะ ที่จุดสูงสุดมีอัตราเร็วเท่าไหร่เขาถามหา v อะไร หื จุดสูงสุดที่ครูเขียน keyword ไปไงจุดสูงสุด vy เนี่ยเป็นศูนย์มีแต่ vx ใช่ไหมมันก็เหมือนว่าเขาถามอ้อมๆว่า vx เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เออข้อนี้แหละโอเคเราหาทีละตัว เราหา sy ก่อนแล้วกันอ่าหา sy เท่ากับเท่าไหร่หา sy ก็ต้องคิดแกน y เนาะคิดแกน y คิดแกน y ต้องการหา sy คิดจากจุดนี้นะให้เป็นจุดเริ่มต้น A มายังจุดนี้จุดสูงสุดเป็นจุด B จาก A ไป B นะเราแตกเวกเตอร์ความเร็วทิ้งไว้เลย ตรงนี้เป็น ux เท่ากับ u cos หกสิบ ตรงนี้เป็น uy uy เท่ากับ u sin หกสิบ แล้วเราก็ไปแอบทดมาเลยเนาะโอเคครูแอบทดก่อนครูย้ายนี้ลงมาข้างล่างอ่ะแอบทดหา ux กับ uy ux จะมีค่าเท่ากับ u คือ ยี่สิบ cos หกสิบ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ux ออกมาเป็น สิบ เมตรต่อวินาที ต่อไป uy ของครูล่ะ uy ก็เป็น u คือ ยี่สิบ sin หกสิบ คือ root สามส่วนสอง คิดเลขออกมาจะได้เป็น สิบ root สาม เมตรต่อวินาทีนะครับ ux กับ uy ของครูอ่ะเอามาใช้เก็บเอาไว้มา ux อันนี้เป็น uy โอเคอ่าดังนั้นหา sy คิดแกน y ต้องการหา sy เรารู้ตัวแปรอะไรบ้างจากจุด A รู้นี่ไงคิดแกน y รู้ uy นี่ไงใช่ไหมครับที่จุด A อ่ะเคลื่อนที่มาเรื่อยๆเคลื่อนที่มาในอากาศก็มี g มีค่า g แน่นอนละแกน y มีค่า g ละและที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับ ที่จุดสูงสุดจุดสูงสุด vy เนี่ยเป็นศูนย์โอเครู้แล้วสี่ตัวแปรใช้สูตรอะไรดีอ่าใช้สูตรก็คือว่ามีความสัมพันธ์ระหว่าง S U G V เนี่ยก็คือสูตร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง จี เอส ถูกไหมแต่เป็น vy uy sy และให้ขึ้นเป็นบวกเพราะวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นครูก็จะให้ขึ้นเนี่ยเป็นบวก vy จุดสูงสุดความเร็วปลาย v เนี่ยคือความเร็วปลายใช่ไหมแล้วก็ต้องไปดูว่าปลายทางของการเคลื่อนที่มันอยู่ที่จุดไหนก็อยู่ที่จุดนี้เนี่ยความเร็วในแนวแกน y เป็นศูนย์เท่ากับ uy uy ก็หามาแล้วนี่ไงสิบ รูทสามกำลังสองบวกสอง g เป็นลบสิบคูณกับ sy จะได้เป็นศูนย์เท่ากับสิบรูทสามกำลังสองก็สามร้อยลบยี่สิบ sy คิดเลขออกมาย้ายข้างยี่สิบ sy เท่ากับสามร้อย sy เดียวเนี่ยก็ตอบเท่ากับสิบห้าเมตรนี่ไงสิบห้าเมตรตอบละ sy สิบห้าเมตรเรียบร้อยต่อไปคำถามต่อไปที่จุดสูงสุดก้อนหินมีอัตราเร็วเท่าไหร่ก็คือถามหาจุดสูงสุดก็มีแต่อัตราเร็วเนี่ยจุดสูงสุดก็มีแต่อัตราเร็วในแนวแกน x vy เนี่ยเป็นศูนย์มีแต่ vx vx ก็หาได้จาก ux ux ก็หามาแล้วเป็นสิบเมตรต่อวินาทีนี่ไงใช่ปะข้อนี้เลยตอบสิบเมตรต่อวินาทีที่จุดสูงสุดเนี่ยความเร็วมีค่าเท่ากับสิบเมตรต่อวินาทีแค่นั้นเองเสร็จแล้วข้อข้อ